สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ใบนี้แอดเนนแก้วค่ะ ให้เด่นสองเด่นหนึ่งสองตัวห้าหนึ่งห้าสองหกหนึ่งหกสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองค่ะ ต่อมาสายวิ่งให้ลูดเด่นหกเด่นเจ็ดค่ะสองตัวหกสองหกศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งค่ะ ส่วนใบนี้สามตัวมีศูนย์สองเจ็ดสามศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ ต่อมาคู่โต๊ดบนแอดโจค่ะ มีสามศูนย์สามเก้าหนึ่งสามสี่ศูนย์สี่เก้าหนึ่งสี่ค่ะ ต่อมาสูตรที่หนึ่งบนล่างแอดโจค่ะ มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดแปดค่ะ ต่อมาคนเมืองนักรบค่ะสามตัวมีสามห้าเก้าสี่เก้าห้าห้าหกเก้าสามหกหกสี่หกหกห้าหกหกค่ะ ส่วนวันนี้สองตัวล่างเข้ามาสองงวดแล้วค่ะ งวดนี้มีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ค่ะ ต่อมาแอด minny ค่ะ ให้รูดเด่นสามเด่นเจ็ดสองตัวมีสามห้าศูนย์ห้าแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหกสี่เน้นสามหนึ่งสามเจ็ดสามตัวมีหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งหกสามหนึ่งสองเก้าเจ็ดค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนแอดระเด่นค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งบนค่ะงวดนี้ให้เด่นสี่เด่นห้าค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนโสดอันธพาลค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าเก้ากับหนึ่งบนค่ะงวดนี้ให้เด่นหกเด่นเจ็ดเด่นแปดเด่นสามค่ะ ต่อมาเลขวิ่งตำราคนจนเข้ามาสี่งวดแล้วค่ะงวดนี้ให้เด่นศูนย์เด่นหกค่ะ ต่อมาเก็งลอตเตอรี่ค่ะ เข้ามาเจ็ดงวดแล้วค่ะงวดนี้ให้เด่นสองเด่นห้าเด่นเจ็ดสองตัวสองศูนย์สองสามสองสี่สองหกห้าศูนย์ห้าสามห้าสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกค่ะ ต่อมาเลขล่างแอดต้อยบ้านนาค่ะให้เด่นหนึ่งเด่นหกสองตัวสามศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหกห้าหนึ่งหกหนึ่งหกสามห้าสามค่ะ ต่อมาแอดเทปค่ะสามตัวนี้สามเก้าห้าแปดสามเก้าสองตัวสามเก้าเก้าห้าแปดสามแปดเก้าสามห้าค่ะ ต่อมาแอดนำโชคเข้ามาสองงวดค่ะงวดนี้มีหกศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเก้าสามตัวห้าแปดเก้าห้าศูนย์เจ็ดค่ะ ต่อมาชุดบนล่างหลวงปู่ชัยค่ะมีสามสามสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกค่ะ ต่อมาชุดเต็มเลขล่างแอตตาค่ะ ให้เด่นเจ็ดเด่นแปดเด่นหนึ่งเด่นหก สองตัวมีเจ็ดสามแปดสองหนึ่งเก้าหกสี่เจ็ดสี่แปดสามหนึ่งศูนย์หกห้าเจ็ดเจ็ดแปดหกหนึ่งสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่หกเก้าเจ็ดเก้าแปดแปดหนึ่งห้าหกเก้าเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์หกสองค่ะ ต่อมาเงินเต็มบ้านให้สามตัวเก้าสามสองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ